ให้เก็บเห็ดลาบเด้อพี่น้อง ไม่ใช่เฮ็ดหยังไม่ใช่
เก็บเห็ด
เฮ็ดหยังเรา
เห็ดลาบ
ให้ได้พึ่งกันนะ โอ้นี่ที่เห็ดลาบปลาดินมาหลาย
มันหลายจังไดมันขึ้นมานำ
คุณอะแมนหมดเด้นี่
แม่นหมดแล้ว
เออแมนหมดมาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดลาบเด้อ
แม่นสิหลายขึ้น
แมนหมดคุณ แมนไปเบิด มีไปเบิด
แม่น
ตีนผู้เก้า ตีนผู้เก้าตำบลนิคมพัฒนาอำเภอโนนสัง อยู่ตีนผู้เก้าเด้อจ้านี่อยู่ตีนผู้เก้า ดอกอีหยังน้อนี่เนาะ แม่นดอกให้แม่นหมากต้นขาเปียหมากมันว่าแม่นดอกมันดอก ผู้เก้า มาเก็บเห็ดลาบ ยาย ยายคำมาเก็บเห็ดลาบ มีไปเบิด มาเด้อพี่น้องเด้อมาเก็บเด้อ <laughs> เสียงน้ำไหลอยู่ใส่นอน้ำไหลเนาะ มาเก็บเห็ดลาบมาเก็บเห็ดลาบ เห็ดลาบหรือ สาหร่ายภูเขา น้ำไหล ยอดโดด ยอดโดดหน่อไม้น้อย หน่อไม้น้อยต้ม น้ำไหล เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ แหล่งหากินของชาวบ้าน เพิ่นพากันมาเอาหน่อไม้ หนาหน่อไม้มาเก็บหน่อไม้เก็บเห็ดเก็บหน่อไม้ เทิงภูเก่า มีเก้าหน่วยได้จ้า นี่หน่วยที่ที่เท่าใดบ่รู้ มีเก้าหน่วย เขตอำเภอโนนสัง เพิ่นน่ะพี่น้อง เห็ดลาบ มีไปเบิดโอโลด เอาไปก้อยเอาไปยำ ไปต้มจืดก็ได้ ไปยำไปต้มจืด แต่ว่าแกงบ่เคยแกง บ่เคยลอง เก็บเห็ดลาบ
นี่มันเกิดใหม่ตัวน้อยบางๆ